แล้วครับมาแล้ว โอ้โห ต้นหอมใหญ่ครับต้นหอมใหญ่แล้ว โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้บรรยากาศฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ งานขุดไม่ได้ก็ต้องงานเจาะไปก่อนนะผม อยู่กับ PC 200 รุ่น 7 นะติดหัว BREAKER นี่มาเติมพลังกันหน่อยฮะ นี่เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้เท่าไหร่แล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมน้ำมันไปแล้วตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ 35.58 นะฮะ เกือบหมื่นแล้ว เรียบร้อย จบที่300ฮะ จบที่300หมื่นกว่าบาทครับผมเติมน้ำมันแต่ละครั้งแต่ละวันสำหรับคันนี้ ไปอยู่ได้ประมาณวันครึ่งแล้วฮะ วันครึ่งโดยเฉลี่ยถ้างานไม่หนักมากนะฮะ โอเคเราไปลุยกัน ถึงที่หมายแล้วนะครับ กินอาหารไปหมื่นกว่าบาทอาหารคือน้ำมันนะฮะ ถึงที่หมายรอ BREAKER ฮะ อ้าวคนขับจะเอาหมุนสวิงค่ารถตัวเองเลยหรือเปล่าฮะอ๋อไม่ ได้เดี๋ยวนี่หน้างานเรา เนี่ยเบรกโครงสร้างเก่าครับ เบรกโครงสร้างเก่าทางผู้รับเหมาก็จะเอาเหล็กด้วยนะต้องเบรกออกทั้งหมดเป็นโครงสร้างเก่าเหล็กเต็มครับเหล็กข้อใหญ่เหล็กเยอะ เขาคำนวณแล้วมันคุ้มค่าต่อการจ้างเรามาทำฮะ เหล็กเยอะเหล็กใหญ่จริงๆ ประมาณ 3-4 วัน เตรียมบุ้งกี่มาเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราเบรกเสร็จปุ๊บล้มถล่มเบรกเสร็จก็เดี๋ยวตักเศษปูนออก อันนี้เราคุยหาครับว่าด้านล่างแนวเนี้ยมันจะมีดูแนวมันมีคานหรือเปล่าครับ เช็คดูก่อน แต่ตามหลักมันต้องมีนะครับตามหลักมันต้องมีวางเสาเดี่ยวๆอย่างนี้มัน ไม่น่าใช่ น่าจะมีคานอยู่ ดูเหล็กฮะเบลเลอร์เลยฮะ เหล็กสมัย30โกดังเก่านะ30-40 ปีก่อน เหล็กเต็มฮะ ได้เรื่องนี้ได้เรื่องฮะเหล็กใหญ่ ไม่ใช่ของเรานะของผู้รับเหมา ดู เบลเลอร์เบลล่าฮะ นี่ครับ สางขึ้นมา สางขึ้นมา ถ้าเกิดคนขับเป็นงานมันก็ง่ายครับผม โอ้โห จอมทำลายจริงๆครับผมแบคโฮนะฮะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อสิ่งนี้ฮะ เพื่อสิ่งนี้ นิ่มๆเลยนิ่มๆเลย เจาะฐานครับเจาะฐานก่อน มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเล่นของใหญ่ของใหญ่แล้ว ผม นิ่มๆเลยฮะนิ่มๆเลย นิ่มๆเลย แต่มันจะมาช้าตอนเบรกออกนะครับเบรกเอาปูนออกเอาเหล็กออกนะฮะ เจอคานนะครับ ด้านล่างเป็นคานเจอแล้วครับผม แข็งโป๊ก แตกนะครับแตกแล้วสบายแล้ว ร่วนแล้วลองดึงดู โอ้เหล็กใหญ่ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว นี่มันต้องใช้นะปากก็อดซิลล่า เห็นในเพจมันขายอยู่ครับปากตัวหนีบตัวหนีบ มันได้มาก็สะดวกจัดเลยฮะ เดี๋ยวเราเริ่มรื้อโครงสร้างก่อนนะฮะรื้อออกก่อนให้หมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามากองรวมกันแล้วก็ค่อยกระแทกเอาเหล็ก ตัดเหล็กนะกระแทกตัดเหล็กก่อนเหล็กติดกับคานนะเอาเสาทิ้ง คนขับในประมาณนี้คิดอยู่ เอาเสา แรกๆก็ยากหน่อยฮะมันหาเหลี่ยมไม่ค่อยได้นะฮะ มีเหลี่ยมยืนอยู่ท่าเดียวเดี๋ยวลงด้านล่างได้เป็นลานนะครับสบายแล้วครับ ยืนซ้ายยืนขวาแทงได้หมด อันนี้แหละเหลี่ยมแทงทีได้เหลี่ยมเดียวฮะเหลี่ยมน้อย โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยขาดไป3ต้นแล้วตอนนี้สบายสบาย เรียบร้อยมากองรวมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปมี to be continue แน่นอนนะฮะสำหรับคลิป BREAKER นะฮะ เพื่อนไหนชอบไลค์ก็กดไลค์ผมด้วยนะฮะ ถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณท่านที่รับชมมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวถ้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถล่มถล่ม ถล่ม ถล่ม เละครับเละเดี๋ยวขอบคุณมากครับผมรอชมคลิปต่อไปได้เลยฮะ สักหน่อยสักหน่อย โอม